ส่วนอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะครับที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำกับผู้แสวงบุญนะครับชาวไทยมุสลิมนะครับที่ต้องการไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับก็อาจจะถูกหลอกลวงนะครับจากบรรดานายหน้าเนี่ยปรากฏว่านะครับพอที่จะเดินทางไปจริงๆทั้งในเรื่องของไฟล์บินนะครับที่พักอาหารการกินต่างๆก็ไม่เป็นตามที่กำหนดตกลงกันไว้ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเกิดขึ้นแทบจะทุกปีล่าสุดเองครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เร่งเดินหน้าที่จะแก้ปัญหาอย่างปีนี้ครับทางการของซาอุดิอาระเบียนะครับก็มีการประสานมากับทางกรมการศาสนาของไทยนะครับคือเปิดให้ลงทะเบียนนะครับคนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก่อนก่อนที่จะมีการออกวีซ่าให้กับคนที่จะเดินทางไปครับ
ค่ะ ค่ะคือฝั่งของกรมการศาสนานะคะก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้ล่ะค่ะโดยอธิบดีของกรมการศาสนาเข้าไปพูดคุยหารือกับนายรายันอามัดเอสอัลบาดีหัวหน้ากงสุลซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยก็จะเตรียมความพร้อมเรื่องการออกวีซ่าให้กับผู้แสวงบุญชาวไทยทั้งในแง่ที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้แสวงบุญที่จ่ายเงินให้ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์นะคะหรือว่าแซะเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าต้องได้วีซ่าครบทุกคนตามจำนวนโควต้าผู้แสวงบุญชาวไทยที่ได้รับจากซาอุดิอาระเบียก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คนค่ะ
ครับซึ่งปีนี้เองนะครับทางการของซาอุดิอาระเบียนะครับก็นำระบบ อี แท็ก ออนไลน์เนี่ยก็เป็นการบันทึกข้อมูลนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้แสวงบุญทั่วโลกนะครับมีการกำหนดนะครับให้ทุกประเทศที่มีผู้แสวงบุญคือคุณต้องส่งข้อมูลเข้าระบบ อี แท็ก ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการยื่นขอวีซ่าก็จะเปิดให้ยื่นข้อมูลเนี่ยประมาณสักกลางเดือนนี้ในระบบนะครับก็ต้องมีรายละเอียดของผู้แสวงบุญแต่ละคนนะครับว่ามาจากประเทศไหนวันเวลาของเที่ยวบินที่จะเดินทางไปสัญญาในเรื่องของการเช่าที่พักสัญญาการให้บริการอาหารรวมถึงยานพาหนะต่างๆนะครับซึ่งบริษัทที่จัดส่งผู้แสวงบุญหรือที่เรียกว่าผู้ประกอบกิจการฮัจญ์นะครับหรือว่าแซะเนี่ยต้องส่งหรือว่าต้องทำสัญญาเรื่องเหล่านี้อย่างครบถ้วนทางการซาอุดิอาระเบียจึงจะอนุมัติข้อมูลผู้แสวงบุญรายนั้นแล้วก็นำไปสู่การออกวีซ่าต่อไปนะครับ โดยในฝั่งของทางกรมการศาสนาเองนะครับก็จะสามารถยื่นขอวีซ่าให้กับผู้แสวงบุญแต่ละคนได้นะครับก็คือต้องเข้าไปตรวจสอบข้อมูลในระบบออนไลน์ก่อนทุกครั้งและเมื่อได้รับการ approve นะครับหรืออนุมัติจากทางการของซาอุดิอาระเบียแล้วก็จะสามารถส่งไปยื่นขอวีซ่าในระบบออนไลน์ให้กับผู้แสวงบุญได้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่รัดกุมมากขึ้นครับ